สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้วันที่ 10 นะครับผม มาฟังปู่ตานะครับ บอกเจ๊วันไปเอามาด่วนนะครับ ครับผม สิเป็นตัวใดนะครับผม มาฟังกันครับ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา
เออ มาถึงนั่งหนักเนาะ ขันยังลง ปาดโทษมาคือจ่ายไง ไหน เกือบไม่ต่ำข้างพอ ว้าย ข้างเลย เออ ก็คือไปนามาหลังหลังเลยมันมา
บ่ ขันของลูกชายจ้ะ
เออ อันนี้คารวะของอีนางนางน้อยบ่ เออ ของอีนางนางน้อยกับนางหน้าบูดคือเก่านั่นล่ะ ถามว่าเขาเข็มเงินหายว่ามีคือเก่านั่นล่ะ หน้ากะบูดคือเก่านั่นล่ะ พ่อกับชีวิตกับมีเวรบ่ บ่ บ่ทันเลย นั่งเฝ้าพ่ออยู่นี่ล่ะ ยังว่าผิดปกติมันสิบ่เข้ามาหาพ่อ คักแน่เนาะ อีนางนางน้อย คันได้รางวัลที่หนึ่งบ่เป็นจังซี่ล่ะ จากหน้าบูดบูดก็สิยิ้มได้ล่ะ จากบ่เคยเบิดเทื่อด้วยกันเดี๋ยวไปทักคุณได้บ่มาหาพ่อได้ เพราะฉะนั้นพ่อต้องดัดถึง ต้องนั่งเฝ้าพ่อจังซี่ล่ะ เออ มีห้ากินห้า มี 10 กิน 10 มี 90 แล้วไปกิน 100 เด้อ มี 90 ก็กิน 90 นั่นล่ะ มันจังบ่หลุดทุนเนาะ เอาจังซั่นมันจังบ่เป็น
เกิดไหม
เออ กินจังซั่นล่ะ เออ นั่งหนักหน่อยชวนมาก
เกิดไหม
แล้วไปกินเกิน 90 ฮู้จักบ่ พ่อให้ 90 ก็เอา 90 อย่าไปลืม อย่าไปหัวร้านลืมคู่ร้าน ได้แสดง
เอาเท่านี้แหละ
ได้แสดง พ่อบอก 90 ไปเอา 91 มันก็จะถือได้จังหวะว่าล่ะ เพราะฉะนั้นอีนางนางน้อยห้ามแสดงเด็ดขาด ถูกเลขก็ให้อยู่ในกรอบ ห้ามออกนอกกรอบไป
ยิ้มค่ะ
เออ อย่าเว้าโดนได้พอ เอารับไปเรื่อยๆ
อันนี้เราว่ายิ้มครับปู่
เออ ยิ้มก็ยิ้มก็หางละ เฝ้าหอเฝ้าห้องอยู่นั่นละ หัวทักหัวขวางพุ่นน่ะ ดอกไม้กับเงินทุกคนละถือ โอ๊ย ทำข้อถอยมาตามหน้าตามหลัง ถามว่าโชคดีว่าฟังมัน มันก็สิโชคอยู่ดอก ถอยมาตามต้นไม้นั่นน่ะ เขาเอิ้นว่าโชคนะ
โอ้
ทุกขลาภนะ มีรอยบาดแผลนิดหน่อย
ครับ
ถือว่าทุกขลาภเนาะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะพ่อ แม่นบ่ คันแม่นผู้ขาจัดเด้อ ก็จัดทำไมผู้ใดหา เงินอยู่ในกระเป๋าเจ้าของเนาะ ยิ้มแล้วรู้ว่าจะมีโชคไหม มี โชคใหญ่ไหมพ่อ สงสัยจะใหญ่อยู่นะวันนี้นะ จะลืมพ่อแล้วหล่ะยิ้มเอ้ย
บ่ลืม
มาถึงไปอ้าปากขาหวาขาหวาใส่โค้งมุกนวลไหลอยู่ หารวยมากเนาะ ผิดปกติร้ายจริงนะ
ครับ
บ้านนี้ของผู้ใด
ของเสี่ยเอกปู่
เออ เอามาบักเสี่ยเอก บักไร่ทำทาย ไอ้เสี่ยเอก ไอ้ถอดแหวนที่ มาเจรจากันดูสิว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น บักเสี่ยเอก ถามว่า ถึงมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานบ่พอมี ถึงได้หลายบ่พอได้หลาย คันถือหลาย ได้คันถือหน่อยได้หน่อยก็ลูกเล่า
ครับ
มันเป็นจังทางได้บักเสี่ยเอก
ครับ
พอเราข้างนี้ใกล้ไปพอ ใกล้ไปพอ ใกล้สิถูกยึดไป คักแน่นะ มันบ่แม่นจังทางได้พอ ใกล้สิออกไปได้ พ่อก็จะเว้าไปหลาย ไอ้ว่าซั่น อ้าว คันบ่เว้ามันสิได้หัวจังว่า
จ้าปู่
เออ แล้วบักเสี่ยเอกมันถือ มันบ่ทันถึงเวลา ยังว่าบ่ทันฮอดคิว เอาไปไว้สักก่อน เอาไว้ฮอดคิว มาว่าไงของอีนางกองก่อน
จ้าปู่
เออ อีนางกองก่อน สายเบิ่งมีรถจักคันบ่อย่างนี้ ว่ามีอยู่เด้อ มีรถคันหนึ่งนะว่า จ้า คันเก่าๆ จอดอยู่บ้าน เออ คันเก่าๆ นั่นล่ะ มันถึงแม่นั่นน่ะ
จ้าปู่
เออ บ่ทันไปจำหรอก บ่ทันพอจอดอยู่เฮือนนั่นน่ะ ว้าย ทางนั้นหรอก อีพ่อหาแต่แนวว่าเนาะ คันบ่เว้าเขาสิฮู้จักอยู่ว่ามีรถคันเก่าอยู่บ้าน
จ้า
แม่นบ่จ้า
จ้า
เออ ก็สิเบิ่งแต่รถบักเสี่ยเอก เสี่ยเอก คันอยู่บ้านจะถิ่มจะทุ่มหลายเด้อ
ครับ
เออ พ่อร้างก็ร้างนะ พ่อขี่มาโชว์ก็ขี่มาให้คนเบิ่งนะ
จ้า
อย่าเอาตูบหมู่ไว้แต่เฮือนเจ้าของหลาย จ้า อย่าอ้างแต่ว่าเฮ็ดเฮือนใหม่หลาย ให้เฝ้าแต่เฮือนรถคันนั้นมันก็อยากออกมาคือกันนะ
จ้าปู่
เพราะฉะนั้นอย่าลืมเอาออกมาเด้อ
จ้า จะได้ออกมา
เอาออกมาล้าง เอาออกมาให้เขาหันใจเด้อ รถคันนั้นก็ได้
จ้า
เออ เห็นว่าก็ได้ เห็นว่าเก่าก็มีคุณมีค่าอยู่แล้ว บ่ตายมามันมา
เอาแต่ผ้าคลุมไว้
เออ นี่นั่งกำกอย ไปเบิ่งมันจังสิติดบ่ติดเครื่องบ่เบิ่งหลาน เห็นเก่ากัน โอ้ จังมันถือมันพุ่มผู้ขามาพอ เออ ไปบอกเขาแล้วเด้อ เอามาออกมาไปเขาว่ากัน งานตัวบ่มา มันสิได้ของเด่นน้องพอเนาะ
จ้า
ไปจังซั่นได้ บ้านนี้มันหยังบอก
เต็มหมู่
เอาจังบ่มาจังสิแตงโม
จ้าปู่มา
โอ้ย ว่ามาแต่โดนแล้ว ว่าได้แค่ว่าเรื่องดื่มเนาะ เว้าเรื่องยืมเราด้วย บาดนี้เว้าเรื่องแตงโมบาด พ่อแตงโมงวดนี้มันสิแดงบ่พ่อว่าซั่น แตงโมมันสิแดง มันสิสีเฮิมเฮิมว่าซั่นว่า อีนางแตงโมขอคารวะถึงมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ว่ามีแต่ตัวเขียนไว้จนแขนรอยว่า เขียนไว้หลายทางทายจะเสือโตได้ว่าซั่น ผู้เบิ่งก็ปวดหัวคือกันว่า แต่ตัวหนังสือขี้ร้ายก็พอแฮงแล้ว นะถึงว่าตีตัวหนังสืออีนางแตงโมเขียนหัวถักหัวขวมว่า เอาปวดหัวเติมแล้ว เอฟซีปวดหัวว่าซั่นว่า มันหลายโตหลายว่าซั่น จักสิเอาตัวไหนไง จังท่านพ่อสิให้เขียนไว้แล้ว อีนางแตงโมสิได้โชคหรือเปล่า พ่อจะให้รางวัลนะ ทำงานดีพ่อจะมีรางวัลนะ โอเคไหม
สาธุปู่
พ่อเอาติ๊บถ้าบ่ติ๊บบ่ให้ บ่ท่านให้ติ๊บ แต่ว่าถึงมีรางวัลอื่นแล้ว เขาอีนางแตงโมแล้วจัดให้ หมดไปบ่
เอาเอฟซีจ้ะปู่
ขายเอฟซีอยู่ทางไหน
เอฟซีเสี่ยเอก
โอ้ย แขนรอยบาทนี่คือหลายพวกหลาย เอฟซีร่วมบุญบ่
จ้า
ร่วมบุญมากับไผเนี่ย
เสี่ยเอกจ้ะ
เขาบอกเสียเอกว่ะ
จ้า
เออ มีรายชื่อรายเสียงเรียงนามเรียบร้อยแล้ว พอจะพิจารณาแล้วลูกเด้อ
ครับ
ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาว ท่านมา 10 บาทให้ได้ 100 ล้านแล้วลูกเด้อ 10 บาท 100 ล้าน ขนาด 10 บาทได้มันได้ 100 ล้าน ถ้าผู้ถวาย 200,000 เขาจังได๋พอถือว่าได้ 50 100 ล้านบาท พ่อก็อยากว่าจังซั่นว่า
จ้า
ให้ลูกหลานได้ทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ ได้ร่วมสร้างนำกันมาล่ะ เอาเจริญเจริญลูก เอาโชคดีมีชัยนะลูกเด้อ เอาพอรับแล้ว
ค่ะ อันนี้ยิ้มกับ FC
เอฟซีว่ะ
ครับ
อันนี้เอฟ อ้า มาคือหลายใส่จานถือว่าหลุดมือว่ะเนาะ เฮ็ดงานยากโตว่ะ
เอฟซีอยากร่วมสร้างนำปู่ครับ
เออ ฝากทางช่องเดิมเราด้วยมาเด้อพ่อ เออ พอว่าช่องมันคือเขาได้เงิน พอว่า ว่าได้แค่เขามีหลายขั้นตอนเนาะ อีร่างหลามาอธิบายให้ฟัง เพราะคนห่วงบุญมาก เขาโกรธมาก เขาบ่ได้เอาเขาในช่องน้อยๆ นี่ว่าซั่น โอ้ พอหลดว่ามันเข้าได้จังไดเป็นช่อง พอว่า เออ ฝากผ่าน ดื่มแล้วรวย เออ มาร่วมถวายร่วมสร้างแล้วพอแล้ว ทางนั้นกับทางนั้นมันคือสิ่งทุกอย่าง อ้าว ขอให้บารมีลูกหลานจงเกิดสู่ผู้สู่คนแล้วลูกเด้อ เอาแต่เริ่มแต่เริ่มลูก พอได้รับแต่เริ่มลูกเด้อ
ผู้ใดส่ง
รับให้แล้วเรียบร้อย เรียบร้อย เออ บาดนี้มันผู้ใดบ่
ต้นกาลพฤกษ์ถวายผู้
เออ ต้นกาลพฤกษ์ของอีนางหลาร่วมถวาย ปาดที่โท ปาดที่โท เอามาไหว้เบิ่ง มันมีรางวัลบ่นั่น เออ มางามคักงาม ปาดที่โท แม่เอ็มเอ็มลูกว่า ว่าไม่พระอินทร์ว่ะ เออ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภแล้วลูกเด้อ เคราะห์เข็ญเวรฮ้ายให้พัดให้พายออก ให้มีแต่โชคแต่ลาภ แต่โชคแต่หมาน ให้เงินไหลนอง ให้ทองไหลมาแล้วลูกเด้อ กิจการงานเจริญก้าวหน้า งวดหน้าแฮ่งได้หลายกว่างวดนี้ ผู้ใด สาธุ ใจผู้ขาดค่ะอีพ่อ
สาธุ
นี่แหละคือแฟนพันธุ์แท้ว่ะ
ค่ะ
เออ อยากเล่าแล้วออกแขวบ้าง แฟนพันธุ์แท้นะพ่อนะ
ค่ะ
พ่อก็เลยว่าแฟนพันธุ์แท้มันเป็นจังไร พันธุ์แท้ พัน พัน พ่อว่ามันพัน พันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้คือความหมายว่า ด้วยจิตอธิษฐาน ความเชื่อมั่นเลยว่าซั่น ความฮักอีพ่อได้
สาธุ
ฮักอีพ่อได้จังมาด้วยตัวเอง
จ้า
ปกติผู้ข้าเอาเขาในช่องนั่นล่ะว่าซั่น ว่าคักแน่เนาะ
แม่นค่ะ
ร่วมบุญมาตลอดเด้อพ่อเด้อ ว่าซั่น อยากมาเห็นตัวจริงอีพ่อสิรอสมคำร่ำลือ หามาเห็นแล้วแฮงเป็นฮ้ายว่าซั่น แฮงหล่อคักกว่าอยู่ในจอพุ้นน่ะ เขาว่าท่านว่าพ่อว่าเอา มาคักมาไหนมามั่นใจตัวเองสูงเนาะปู่เนาะ ว่าซั่นว่า สิได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานอยู่เด้อลูกเด้อ เคราะห์เข็ญเวรฮ้ายให้พัดให้พายออกไป มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในคอกในครัว ให้เจริญเจริญเด้อลูกเด้อ
สาธุ
เอาพอ
ครับ สนใจบูชาพระสังกัจจายน์นะครับผม ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ หรือแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ